สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับ วิธีการเพาะชำนะครับ ต้นเลม่อนไทม์หรือต้นไทม์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์นะครับ ก็จะตัดมาจากต้นแม่นะครับ ก็จะเป็นกิ่งประมาณ สิบถึงสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เราก็ตัดมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ริดใบล่างออกนะครับ แล้วผมก็จะนำมาแช่น้ำ บี วัน นะครับ หรือน้ำยาเร่งรากนั่นเอง สมมุติสมมุติว่าถ้าใครไม่มีน้ำยาเร่งรากนะครับ ก็สามารถใช้พวกกระทิงแดง หรือว่าพวกคาราบาว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แทนได้นะครับ ก็แช่ในอัตราส่วน หนึ่งต่อห้า นะครับ ก็ผสมน้ำลงไปเลย ผสมน้ำแบบนี้นะครับ ก็แช่ไว้นะครับ ประมาณ สิบห้า ถึงครึ่งชั่วโมงนะ สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เอาเป็นว่าใช้ได้นะครับ สำหรับในการใช้น้ำยาเร่งราก อันนี้ก็จะเป็นเพาะถาดเพาะชำนะครับ ถาดเพาะชำอันนี้ก็มีชำบางส่วนนะครับ ก็จะเป็นโรสแมรี่นะครับ กับเลมอนไทม์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชำกันเลยนะครับ ว่าทำยังไงบ้างครับ หลังจากผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาปักชำเลยนะครับ ว่าปักชำว่ายังไง เราก็แช่น้ำวันนี้ครับ หลังจากครึ่งชั่วโมงเราจะปักชำลงไปในถาดหลุมแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ปักชำไปได้เลย ถาดหนึ่งอาจจะปักมาสัก หนึ่งถึงสอง ต้นก็ได้นะครับ เพื่อเพื่อเวลามันมีรากงอกขึ้นมา เรานำไปปลูกต่อจะได้เป็นพุ่มๆนะครับ จะได้มองดูสวยงาม แล้วก็มองดูเป็นพุ่มที่งามนะครับ นี่ก็ปักแบบนี้ได้เลยนะครับปักไหมอ่าเมื่อเราปักชำนะครับ เราก็อาจจะใช้น้ำนะครับ เอาเดี๋ยวเอาน้ำมาลดสักหน่อยหนึ่งครับ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื่นนะครับ รากได้งอกไวๆนะครับ ก็ค่อยๆลดนะครับ เพราะว่าถ้าลดแรงได้อาจจะทำให้ต้นนะครับ โคลงเคงแล้วก็ ไม่ปักอยู่กับที่นะครับ ค่อยๆลดไปแบบนี้เลย ค่อยๆลดไป ครับหลังจากลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปวางนะครับ ไว้ใต้ชายคาหรือว่าใต้ต้นไม้ หรือว่าอาจจะเป็นที่ใต้ร่มนะครับ ที่มีแสงรำไรนะครับ เพื่อว่าป้องกันให้ต้นไม่ไหม้นะครับ ถ้าเรานำไปวางไว้กลางแดดอาจจะทำให้ต้นเกิดอาการใบไหม้ได้นะครับ เพราะว่าต้นยังมีความอ่อนแอนะครับ ว่าเพราะว่าต้นยังไม่มีราก ฉะนั้นก็ควรนำไว้ที่มีแสงแดดรำไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้นะครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตกันนะครับว่ารากนะครับจะงอก